กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว Huawei Watch GT สี่ รุ่นใหม่ล่าสุด โอ้โห หล่อมากนะครับ แล้วก็วัสดุงานประกอบดีสุดๆ ผมว่ารุ่นนี้ผมพูดเลย เป็นรุ่นที่หัวเว่ยจะต้องขายดี ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย คุณจะใส่สายแบบไหนเนี่ยมีให้เลือกหลายสีนะครับ เปิดราคาเริ่มต้นมาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะเป็นสีดำเหมาะกับการใส่ออกทั่วไปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นสี brown ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมาดนักธุรกิจหน่อย เป็นสายหนัง แล้วก็เป็นสี green ที่ผมใส่เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวสปอร์ตหน่อยผู้ใหญ่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สายเขาในรีไซเคิลจากพวกแหอวนนะครับ พวกเส้นเอ็นพวกอะไรพวกนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าทำมาได้ดีมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี grey สีเทานะ ตัวนั้นจะเป็นสแตนเลสทั้งสายแล้วก็ตัวเรือนเลยทั้งหมดเลยนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นแค่สแตนเลสแค่ตัวเรือน เลือกเอาตามที่ชอบนะครับ วางขายแบบ สอง ขนาดนะ ตัวที่ผมใส่เนี่ย สี่สิบหกมิลลิเมตรซึ่งทำมาพอดีมาก แล้วก็มีขนาดแบบ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรการใช้งานแบตก็จะต่างกัน ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ สิบสี่ วันสูงสุด ซึ่งหัวเว่ยขึ้นชื่อเรื่องแบตอึดอยู่แล้วนะครับ ใช้กันไปเถอะชาร์จทีหนึ่งลืม แล้วก็ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยสูงสุดที่ เจ็ด วัน แต่ผมใช้ประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ ทั้งการวัดนอน ออกกำลังกาย เดินวิ่ง นู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่นนะฮะ ทีนี้เมื่อเราแกะกล่องมาเป็นข้อติสำหรับผมแล้วกัน ก็คือตัว wireless charge ของเขาอ่ะเขาให้มันเป็น Type A อ่ะ ถ้าให้ Type C มามันจะดีมากเลยครับ มันจะได้พกที่ชาร์จแบบสะดวก อันนี้ฝากหัวเว่ยนะครับ คือเริ่มต้นราคาเท่านี้ได้เลยนะครับ ใส่ Type C มาได้เลยนะครับ ดูรูปทรงครับ คือสวยมาก แล้วคืองานแบบงานเนี้ยบจริงๆครับ ตั้งแต่ผมใช้สมาร์ทวอชของหัวเว่ยมาเนี่ย ไม่มีสักอันที่พังเลย คือทนจริงทนจังนะครับ ขนาดเป็นตัวเนี้ย Watch Buds ที่ผมใช้มาก่อนที่ผมจะมาใช้ตัวนี้นะครับ นี่จริงๆเขาไม่ได้เคลมกันน้ำกันอะไรหรอก มันก็โดนน้ำโดนอะไรผมล้างมืออาบน้ำไม่เคยถอดเลยนะครับ จนสายเนี่ยมันผุมันพังหมดแล้วเนี่ย ซึ่งผมจะบอกว่างานประกอบ คิว ซี ทุกอย่างของหัวเว่ยเนี่ยระดับต้นๆของโลกครับ โรงงานอะไรผมไปดูมาหมดแล้ว เป็นระดับแบบ Platinum Premium Super Saiyan เลยฮะ คือดีมาก รางวัล award ต่างๆ ในงานพวก Innovation ต่างๆเนี่ยหัวเว่ยก็เป็นบริษัทต้นๆของโลกที่คิดเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยผมชอบมากตั้งแต่เปิดกล่องเลย เปิดออกมา เฮ้ย สีเขียวแบบเขียวแบบสวยจริงฮะ สวยมากๆเลยอ่ะ ผู้ใหญ่น่าจะชอบนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นผ้าหรือเป็นแบบไนล่อนหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนด้านหลัง ซึ่งมันจะลดอาการพวกเหม็นเหงื่อเหม็นอะไรพวกนี้เนาะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะค่อยเป็น texture แบบนี้เห็นไหม ซึ่งโอ้โห texture งานเย็บอะไรเนี่ย เหมือนนาฬิการาคาแพงๆเลยครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆที่ให้มาผมบ้าขนาดที่ว่าผมเอานาฬิการาคา สองพัน กว่าบาทหัวเว่ยที่เป็นสมาร์ทวอทช์อะเอาไปเทียบกับราคาแบบเป็นหมื่นเลยในการวิ่ง ผมอยากรู้ว่าเซ็นเซอร์หรือซอฟต์แวร์เขาเนี่ยเขาจะทำความเสถียรดีแค่ไหน ก็คือว่าต่อให้ สองพัน กว่าบาทกับตัวละเป็นหมื่นกว่าบาทของหัวเว่ยเนี่ยการนับก้าวการวิ่งก็ต่างกันไม่เกินร้อยเมตรอะซึ่งมันจะคลาดเคลื่อนนิดเดียวบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเราสามารถฝากผีฝากไข้ได้ แต่ว่าบางอย่างที่มันเป็นแบบทางการแพทย์จริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์การน่าเชื่อถืออยู่นะครับไม่ใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อันนี้เขาก็ใส่มาให้วัดโดยเบื้องต้นได้นะครับแต่ว่าไอ้พวกก้าวเดินนอนหลับพวกนี้แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่เขาใส่ให้มาเนี่ยมันช่วยชีวิตในการดำเนินชีวิตได้ดีอย่างมากนะครับเรื่องรูปทรงเนี่ย สวยมากนะครับ มันเป็นสแตนเลสแบบทำแบบผิวด้านแบบนี้มานะครับ แล้วก็เป็นแบบทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้ฮะ เห็นไหมแปดเหลี่ยม คุณเห็น bezel ตรงนี้ไหม มันเป็น layer ลึกลงไปเห็นไหมเวลาเราเนี่ยมันลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ มันเป็นสอง layer อะแล้วตัวหน้าจอที่เป็น AMOLED ของเขาอะเวลามันเปล่งแสงออกมา จอมันคมแล้วมันสว่างมากครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สี่สิบแปด กรัมนะครับ สี่สิบหกมิลลิเมตร สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด กรัม แบตให้มา ห้าร้อยยี่สิบสี่ มิลลิแอมใช้ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วันอะผมใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชาร์จประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะวันหนึ่งคุณใช้ได้เลยนะ เขาเขียนว่าชาร์จ หนึ่งร้อย นาทีจะเต็มนะครับ แต่ผมไม่เคยชาร์จ หนึ่งร้อย นาทีอะเพราะแบตมันอึดจริงนะฮะ แล้วก็เวอร์ชันบลูทูธก็เป็น ห้าจุดสอง รองรับไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงในตัว ซึ่งลำโพงดีมาก ถ้าราคา หกพันเก้าร้อย หรือราคา เจ็ดพันเก้าร้อย ในตัวของผมเนี่ย เทียบกับราคาแบบเป็นหมื่นกว่าบาทของแบรนด์ของเขาของหัวเว่ยได้เลย แล้วก็ตัวอื่นที่มีราคาประมาณสักหมื่นหมื่นสองเนี่ย คือลำโพงเนี่ยดีมากเลยนะครับ ดีมาก แต่ว่าเวลาเปิดเสียงดังสุดเนี่ย เสียงแหลมมันจะแบบดีดมานิดนึงนะครับ มันเปิดประมาณ แปดสิบ จะพอดีมากสำหรับตัวนี้ ดูดิ คุณดูงานประกอบดิ แข็งแรงอ่ะ มั่นคงอ่ะ คือใส่แล้วดูดีมากๆเลย กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด และ ห้า เอ ที เอ็ม เหมือนเดิม รองรับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ทีนี้ผมจะใส่ลงข้อมือข้อมือ หัวเว่ยเป็นนาฬิกาที่เนี่ยมันลงข้อมือแล้วเวลาเวลามันจับชีพจรหรือมันจับอะไรมันจะไม่เพี้ยนครับ มันลงบางตัวเนี่ยมันสายมันกระเดิดออก อันนี้มันลงข้อมือแล้วอีกอย่างหนึ่งครับบางครั้งบางทีเราใส่ในชีวิตประจำวันมันเลื่อนมานี้บางคนชอบใส่ติดข้ออย่างนี้เลย ฉะนั้นเวลาเราทำเงี้ยเราพิงหรือเรากดหรือเราหักข้อมือเงี้ยหลาย ๆ ตัวครับมันจะส่งผลทำให้มือเราไปกดปุ่มตรงนี้ ซึ่งผมเจอรุ่นเก่าผมก็เจอ แต่ตัวนี้มันมีเหลี่ยมที่กันข้อมือไว้ไหมมันจะไม่กดปุ่มเลย ซึ่งผมชอบนั่งเท้าคางนั่งทำอะไรเงี้ยนะฮะเต้น <laughs> มันก็ไม่กดไม่ได้เต้นนะฮะซึ่งออกแบบมาดีข้างบนก็เป็นเม็ดเนี่ยหมุนได้นะครับหมุนปรับเสียงปรับเมนูปรับขึ้นลงอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับปุ่มล่างก็เซตได้นะครับคอร์สและแผนการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะครับมาดูตัวเมนูครับรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขา optimize มาแบบลื่นมากการใช้อะทั้ง touch screen ทั้งการปัดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าปัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับคุณกดปุ่มลัดได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็พอเข้ามาการตั้งค่าเนี่ยก็สามารถเซตความสว่างได้เนี่ยแล้วก็มาตั้งได้หน้าปัดนาฬิกาการแสดงผลแบบเนี้ยอ่ะหน้าปัดนาฬิกามีเยอะโคตรๆนะครับแล้วผมต้องบอกเลยว่าที่ผมใช้หัวเว่ยเพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาหัวเว่ยสวยมากจะมีทั้งแบบแนวสปอร์ตแนวออกงานอย่างเงี้ยอ่ะเซตปุ่มลงก็คือปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มอะไรนะครับก็เซตได้การออกกำลังกายผมก็เซตเป็นตรวจจับการออกกำลังกายอย่างเช่นถ้าคุณเดินเยอะๆพอมันจับได้ว่าคุณเดินเยอะมันก็จะเป็นการเดินกลางแจ้งอะไรเงี้ยหรือว่าคุณวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาผมก็เปิดไปนะครับ ปัดมาด้านล่างนี่จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับซึ่งจะรองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับนี่ปัดมาด้านซ้ายก็จะเป็นพวกข้อมูลเล่นเพลงสภาพอากาศพวกนี้นะครับปัดไปด้านขวานี่ก็จะเป็น วงแหวนของการกิจกรรมนี่เราวิ่งเราเผาผลาญเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น ยู ไอ แบบใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบรวมเลยนะครับเป็นใบ cover อันนี้จะเป็นกิจกรรมโดยรวมเรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้หัวเว่ยสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดนาฬิกาแทบจะไม่ต้องจับมือถือเลยเนี่ยผมชอบมากโดยเฉพาะการนอนหลับอะไรพวกเนี้ยดูครับเขาจะบอกเลยในใบ cover ว่าเราตื่นนอนตอนกี่โมงเนี่ยผมตื่นเจ็ดโมงสามสิบแปดดื่มน้ำไปยังหายใจกิจกรรมจำนวนก้าวยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ติ๊กถูกนะครับถ้าได้ใบ cover เยอะแสดงว่าสุขภาพเราเนี่ยมันจะดีเนาะแล้วก็นี่คือการวัดอุณหภูมิผิวหนังนะครับนี่ตรวจวัด ก็จะวัดปรื๊ดอ่ะ สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับวัดได้เลยก็คือสามารถที่จะแตะเพื่อใช้งานได้เลยอ่ะเนี่ยปัดออกมาก็คือออกนี่ก็คือการหายใจนะครับสามารถตั้งค่าได้ด้านข้างนี่ด้วยนะกดเข้าไปเนี่ยความเร็วเท่าไหร่คือเมื่อก่อนมันไม่ได้มันจะต้องไปตั้งในโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวนี้คือตั้งในในนี้เลยนะครับเนี่ยระยะเวลาหนึ่งนาทีอะไรพวกเนี้ยแตะเพื่อเริ่มคือสามารถทำได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็แตะได้ความเครียดเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะรวมมาให้การนอนเนี่ยเนี่ยเจ็ดสิบสามตัวนี้เป็น True Sleep สามจุดศูนย์ นะมันจะปรับปรุงการติดตามการนอนหลับได้ดีมากๆคือตื่นปุ๊บจับปั๊บหลับปุ๊บจับปุ๊บเขาจะวิเคราะห์พารามิเตอร์สรีระหลายอย่างแล้วก็การเคลื่อนไหวของร่างกายอัตราการเต้นของหัวใจและ เอช อาร์ วี นะครับแล้วที่สำคัญนะครับไม่ต้องไปกดในโทรศัพท์เลยคุณสามารถดูคะแนนตรงนี้ได้เลยเนี่ยคะแนนการนอนหลับได้สี่เต็มห้านะครับนอนไปเจ็ดชั่วโมงสี่สิบสองนาทีนะครับระยะเวลาแปดชั่วโมงนะมันก็จะมีวงกลมตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดเรานอนครบแปดชั่วโมงมันก็จะวงกลมเต็มถ้าเรานอนครึ่งหนึ่งมันก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงนะพอเราปัดมาด้านล่างนะครับก็จะมีบอกการนอนหลับสนิทหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนอนหลับตื้นหลับลึก อาร์ อี เอ็ม เนี่ยแล้วกดตรงนี้ดูได้นะครับว่าเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์มันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกครับคือมันจะบอกในนาฬิกาเลยปัดเข้าไปอีกปุ๊บก็จะเป็นกราฟแสดงนะครับว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยนอนหลับปัดเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการงีบหลับนะครับปัดเข้าไปอีกเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้ในมือถือนะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันกดลัดลัดเข้ามาแล้วมันกดดูรายละเอียดได้เนี่ยผมผมผมชอบมากเลยนะครับกลับมาหน้านี้กันอีกครั้งคุณก็สามารถแตะแบบนี้ครับปึ๊บ แล้วก็คุณก็สามารถเลื่อนได้นะครับจะลบจะเพิ่มตรงไหนนะครับกดตั้งค่าได้ไปแก้ตัว shortcut ได้อันนี้คือโทรปฏิทินปุ๊บคุณก็กดมาเนี่ยมันก็จะกดสามารถแก้ได้คือเป็น ยู ไอ ใหม่ที่แบบใช้ง่ายกว่าเดิมอีกนะครับคุณก็เซตได้หมดนะครับเนี่ยพอปัดมาก็จะเป็นพวกโทรออกนะครับเป็นปฏิทินการเล่นเพลงพวกนี้นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายนะครับเป็น shortcut แบบนี้แล้วก็รวบรวมมาให้ว่าจำนวนก้าวจำนวนก้าวอยู่นี้นะครับระยะเวลาแคลอรี่แล้วก็เวลาที่เราใช้ไปนะครับสองนาทีทีนี้ผมอธิบายเรื่องอัตราการเต้นหัวใจนิดนึงสามารถกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บก็จะเข้ามาอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้เนี่ยคุณสามารถไปเซตได้ในมือถือนะว่าถ้าเต้นเกินเท่าไหร่แล้วให้แจ้งเตือนให้มันสั่นข้อมือหรือให้มันแจ้งเตือนออกมาดังๆเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยเพราะบางคนเนี่ยวิ่งออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยเป็นหอบหืดนะครับอัตราการเต้นหัวใจมันจะเกินเยอะไม่ได้นะครับอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยมีเซ็นเซอร์ของเขานะครับแล้วก็ระบบของเขาเป็น TruSeen ห้าจุดห้า plus ตัวนี้เนี่ยเป็นอัลกอริทึมที่มีคุณสมบัติเรียนรู้เชิงลึกที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และเขาป้อนข้อมูลมากกว่า หนึ่งหมื่น หมื่นเจ็ดพัน รายการช่วยเพิ่มความเสถียรของการตรวจสอบกับอัตราการเต้นของหัวใจที่ครอบคลุมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนและจะช่วยอ่านค่าออกซิเจนในเลือดได้ดีขึ้นและช่วยเพิ่มความแม่นยำในการอ่านได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทีนี้เราจะมาดูซอฟต์แวร์หัวเว่ยกันบ้างผมได้เชื่อมต่อกับ iOS นะครับแล้วก็จะมีให้โหลดถ้า Android ก็ต้องโหลด เอ พี เค นี่คือจุดตินิดนึงนะครับบางทีเนี่ยคนอาจจะแบบกังวลว่าเฮ้ยโหลด เอ พี เค ปลอดภัยเปล่าแต่ก็ปลอดภัยนะครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือเราตั้งค่าได้หมดและที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมีโค้ชเป็นหลักสูตรฟิตเนสมากกว่าสองร้อยหลักสูตรนะครับทำยังไงเดี๋ยวผมจะเอาสักอันนึงเนี่ยเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายเห็นไหมเนี่ยเพียบเลยเนี่ยโค้ชเนี่ยปั่นจักรยานนะครับกลางแจ้งการเดินทางเดินในร่มนู่นนี่นั่นนะครับเอาเป็นว่าดูแผนดีกว่าเอาเป็น beginner plan นะครับกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีความแจ้งเตือนความเสี่ยงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงคือเขาไม่ได้มาตรวจสุขภาพคุณนะเนาะทีนี้เขาก็จะแบบให้กรอกรายละเอียดนะครับผมก็กดไปนะครับเขาก็ส่งข้อมูลมาระยะทางเนี่ยก็จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับอ่ะผมก็กดไปนี่ผมกดให้ดูก่อนนะอ่ะฝึกวันนี้นะครับกดไปแล้วรีบเหลือเกินนะฮะสร้างแผนเลยจันทร์พุธศุกร์โอเคสร้างแผนเสร็จแล้วมาเลยครับเดินห้านาทีอ่ะการวิ่งเวลาหนึ่งนาทีอะไรพวกนี้นะครับเริ่มต้นตัวนี้มีระบบดาวเทียมในตัวนะครับ จี เอ็น เอส เอส ซึ่งแม่นมากๆแล้วก็มีเป็น Dual Band
สาม
เป็นภาษาไทย
หนึ่ง ส่วนแรกให้เดินระยะเวลา ห้า นาที
นี่ก็จะขึ้นมานะครับเป็นแบบนี้แต่ค้างเพื่อหยุดครับหยุดไปจบ
สิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว
นาฬิกาก็จะเด้งออกมาหน้าหลักโดยอัตโนมัตินะครับอันเนี้ยคุณก็ไปเลือกเอานะครับว่าคุณจะซ้อมแบบไหนวิ่งแบบไหนนะครับมีหลักสูตรให้แบบเยอะมากซึ่งอันเนี้ยเอาแค่พวกนี้ที่เขาวิจัยมามันก็คุ้มแล้วค้นหาหลักสูตรก็ได้เนี่ยเพียบเลยนะครับคุณจะเอาอะไรอะเต็มไปหมด คือแค่นี้ก็คุ้มแล้วอะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะมาทำได้มันต้องแบบวิจัยมานะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากซื้อแบบหน้าปัดสี่สิบเอ็ดใส่นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนปฏิทินรอบเดือนด้วยตรงนี้เนี่ยข้อมูลของเขาก็ทำมาดีเหมือนกันสามารถคำนวณพยากรณ์ทำนายประจำเดือนแล้วก็วงจรตกไข่ได้ซึ่งเขาจะเป็นแบบรอบประจำเดือน สามจุดศูนย์ เนาะที่เขาบอกมามีความแม่นยำมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในการพยากรณ์ประจำเดือนวันแรกนะครับเราก็เลือกไปได้นะครับตรงนี้ นี่ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะสวยงามน่ารักนะครับแบบนี้ระยะรอบเดือนอะไรเงี้ยคุณก็เริ่มใช้เลยก็ได้นะมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่ามันมีให้แจ้งเตือนพวกการตกไข่อะไรเงี้ยเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ไม่มีป้องกันอะไรเงี้ยมีหมดนะครับอาการทางร่างกายเนี่ยคุณก็เข้ามาเซตตรงนี้ได้นะครับเนี่ยปวดหัวอาเจียนเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากคือใส่ใจแบบใส่ใจจริงนะครับตรงนี้อารมณ์เป็นยังไงเนี่ยอารมณ์ตื่นเต้นนู่นนี่นั่นนะครับเพิ่มเติมเนี่ยแผ่นตรวจไข่ตกอ่ะคุณก็มีการใส่ดื่มน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบภาษาไทยตกบ้างบางคำอย่างเงี้ยนะครับต้องให้หัวเว่ยเขาไปแก้นะครับเนี่ยน้ำหนักอะไรเงี้ยนอกนั้นคือใส่ใจมากเลยนะเนี่ยมีกราฟมีอะไรบอกนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับพวกนี้มันสามารถเซตได้หมดเลยนะเนี่ยอย่างใบ cover สุขภาพเนี่ยคุณไปเซตก็ได้นะครับดื่มน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยคุณก็กดเข้าไปเนี่ยกี่อันแล้ว อ่ะวันนี้ดื่มไปหมดแล้วนี่เต็มละก็จะมีรายละเอียด detail บอกนะครับว่าเป็นยังไงคือทุกอย่างมีบอกหมดการหายใจอ่ะเริ่มมันก็จะได้ครบ cover นะครับในวันหนึ่งคุณทำอะไรบ้างกิจกรรมเนี่ยทำได้แค่สองนาทีเองนะครับการวิ่งมันก็จะลัดไปสู่หน้าการวิ่งให้นะครับและที่สำคัญหน้าปัดคือแบบโอ้โหโคตรเยอะครับเยอะจริงเยอะจังนะฮะคือเยอะแล้วแบบไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะและสวยดูดินี่จำลองมาให้เลยว่าถ้ามาใส่ในนาฬิกาของเราเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับแบบเนี้ยแล้วก็มันจะมี Always on display ครับคือหน้าปัดเนี่ยพอมันแสดงมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมันเป็น Always on display มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือเขาจะบอกด้วยนะแต่นี่ไม่มี Always on display นะครับคือบางหน้าปัดก็จะมี Always on display โอ้โห หน้าปัดคือแบบเยอะมากนะครับสิบห้าบาทนะซื้อไปได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้หัวเว่ยเพราะหน้าปัดผมว่าน่าจะโดนจริตผมที่สุดละมันทำมาแล้วหรูด้วยแล้วพอมันใส่แล้วมันขึ้นกับหน้าปัดอะครับมันเหมือนอะไม่ใช่พอมันใส่แล้วมันไม่เหมือนอะคือชั้นจอมเหรียญอะไรมันทำเข้ากันหมดอะโอ้โหแต่ละอันนะครับกดเลยครับชำระเงินนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับชำระปุ๊บใส่ให้ดูดาวน์โหลดฟึบติดตั้งกุ๊กกัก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 กุ๊กยิกนะครับรอครับนี่ Always Display นะครับ ปึ๊บโอ้โห โคตรเท่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับซึ่งหลักๆเลยคือเซ็นเซอร์นะครับระบบการจัดการการนอนพวกนี้แล้วก็การใช้งานที่ง่ายนะครับ touch screen เร็วมากคุณจะดูอะไรเนี่ยคุณปัดมาได้เลยนะครับแล้วคุณคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมีให้ดูว่าเป็นยังไงวิ่งไปกี่ก้าวกี่ก้าวนอนเท่าไหร่แล้วก็ดูในนี้แทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนอกจากคุณจะไป set plan หรือเซตการตั้งค่านะครับถ้าเกิดคุณใช้ทั่วไปคือใส่ไปเลยอ่ะแทบจะไม่ได้สนใจโทรศัพท์เลยเนี่ยตั้งค่าได้หมดนะครับอันนี้คือดีมากๆแล้วก็งานประกอบวัสดุที่ใช้นะครับหรูมากๆเนี่ยใส่ไปได้เลยอ่ะหรูแล้วคือผมชอบจริงการวัดการนอนหลับเนี่ยคือชอบจริงๆนะครับแล้วก็เซตพวกนี้เซตได้หมดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมคิดว่าหัวเว่ยน่าจะขายดีมากๆสำหรับรุ่นนี้ผมชอบจริงชอบจริงชอบจังออกแบบมาดีลงข้อมือคือทุกอย่างดีหมดในราคาเท่านี้ประมาณนี้ ข้อเสียก็จะมีเรื่องการโหลดแอปจากนอก store นะครับ คือ Android มันจะต้องไปโหลด เอ พี เค นะครับ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะโหลดแอปได้ แต่ข้อดีของมันก็คือว่าแบตอยู่ได้นานมากๆนะครับ แล้วก็หน้าปัดสวย คือมันคนละวัตถุประสงค์อะเนาะ ตัวนี้มันทำออกมาแบบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มีเท่าที่เราใช้มีหมดแล้วนะครับ จะไม่ได้แบบเฮ้ยโหลดแอปเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะ ตอนนั้นก็จะอยู่แบตได้ไม่เกิน สอง วัน อันนี้อยู่ได้ สิบสี่ วันจัดไปเลยนะครับโอ้ยเป็นนาฬิกาที่ผมใส่แล้วผมชอบแบบมันทนอะแล้วมันก็แบบงานมันดีนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Huawei Watch จี ที สี่ ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ